สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องติมตัง family วันนี้เราจะให้น้องติมนะคะ แยกสีของจิ๊กซอว์พร้อมแล้วบอกนะคะนะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วแยกนะครับ เราจะเริ่มจับเวลาพร้อมไม่พร้อม
พร้อมอยู่แล้วเริ่มจากสีแดงก่อนเลย
เริ่ม 1 2 3 4
สีแดงทำไมมีแค่นี้อ่ะ
5 6
หมดแล้วเหรอ
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17หยุดเวลา17 วินะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นของน้องตังนะคะ แต่ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงแตนแตนหลับอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะรอผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงตื่นก่อนใช่ไหมคะนะ อ้าวแล้วเราก็จะมาใส่ตะกร้าใหม่ เก็บใส่ตะกร้าให้ทันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห10พอดีเลยทันเวลาครับ นี่นะครับ ผลงานของพี่ติม <laughs> เดี๋ยวพี่ติมแยกสีในเวลา17 วิ เก็บในเวลา10 วิเดี๋ยวเราจะมารอดูพี่ตังน้องตังว่า
ดู ดูมีคนมาอยู่นี่แล้วมันตก
เท่าไหร่ <laughs> ตกหลุมไปแล้ว เอามาแยกอเล็กด้วยไหม ว่าอเล็กมีกี่สี เอาไหม เอา1 2 3จับเวลา เดี๋ยวตาพี่ตังเราจะได้จับทั้งหมดนะคะ ว่าอเล็กจะเท่าไหร่ เริ่ม 1รถก็อยู่กับรถไง
เดี๋ยว นี่นายรถ
ใช่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25พอดี ตัวเล็ก25 วินะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมารอดูน้องตังว่าเท่าไหร่ มีสีอะไรบ้างตัวเล็ก สีชมพู สีฟ้าอยู่อะไรตรงนี้ ตัวใหญ่ยังเก็บไม่หมดนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูน้องตังในคลิปหน้านะคะ เพราะตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึง หลับปุ๋ย คลิปนี้ก็พอกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องติมตังค์ family ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามารอดูคลิปน้องตังแยกสีจิ๊กซอว์นะคะ ไม่ได้ <laughs> มันต้องเอามาต่อกันหรือเปล่า มันเยอะมากเลย ปิดได้ไหม โอเค เก่งมาก Very good.